สวัสดีคุณลูกค้าที่น่ารักนะคะ วันนี้เรามา unbox แกะกล่องกันอีกแล้วนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นออมสินสี่เหลี่ยมทับสองนะจ๊ะ เป็นออมสินรูปสี่เหลี่ยมนะจ๊ะ เราจะใช้เทปแบบนี้คาดไปให้คุณลูกค้านะคะ เพื่อไม่ให้ขนส่งโยนของของเรานะคะ ก็คือเทประวังแตกนะคะ นี่นะจ๊ะด้านในก็จะยัดกระดาษหนาๆแบบนี้ทุกกล่องเลยนะจ๊ะ กระดาษก็จะเยอะแบบนี้เลยนะจ๊ะ เพื่อให้ของข้างในปลอดภัยแน่นอนนะคะ นี่นะคะ ด้านในน้องจะเป็นแบบนี้เลย น้องเป็นออมสินทำจากไม้สักแท้ไม่มีไม้อื่นผสมแน่นอนค่ะ ลูกค้าจะได้สินค้าตรงตามปกแน่นอนค่ะ ก็คือเราถ่ายเราใช้กล้องสดถ่ายนะคะ ไม่แต่งสีแน่นอนค่ะ ทางร้านเราจะถ่ายคลิปถ่ายรูปเองนะคะ ก็คือไม่ได้ไปก๊อปรูปของใครมาเลยนะจ๊ะ งานไม้ก็จะสวยแบบนี้เลยนะจ๊ะ ค่ะ ตัวนี้น้องก็จะมีขนาด หกจุดห้า นิ้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยนะคะ นี่นะจ๊ะ ด้านในน้องก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็คือเคลือบเงาถึงด้านในเลยนะคะ ด้านข้างนอกก็เคลือบเงาให้แล้วนะจ๊ะ ปลวกไม่กินไม้แน่นอนจ้ะ ตัวนี้งานไม้สวยๆนะจ๊ะ มีที่จับให้ด้วยนะจ๊ะ ค่ะสำหรับทางร้านเรานะคะ ก็จะส่งของทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ ใช้เวลาส่ง สองถึงสาม วันคุณลูกค้าก็จะได้รับของเลยนะคะ ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถแอดไลน์ได้เลยจ้า